เซนซิเนมูสคือน้ำมอเตอร์ปรายู
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย ร้องไห้นะเขาเขาไม่รักมันก็ไม่ไม่เป็นไรนะ
เออเมื่อคืนเนี่ยหัวเราะมากเลยพี่
หัวเราะหัวเราะหรือหัวร้อน
หัวเราะหัวเราะ
หัวเราะหัวเราะอ๋อทำไมทำไมหัวเราะอะ สูบกัญชาเหรอ
อันนั้นแบบ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
อันนั้นผมมาผมนะนะเขาคอมาไง
อ่า
ปึ๊บแล้วผมก็อันนั้นเขาไปอาบน้ำผมก็ฟังเพลงฟัง
มึงก็ไปแอบส่องดูใช่ไหม
เออพี่เห็นไหมเห็นไหม
เห็นอะไร
เห็นการแต่งเห็นไหมเห็นไหม
เห็นอะไรวะ
อะไรวะเขาเรียกว่าเออ การแต่งงานนะผมแบบผมเลิกคุยแล้วแต่เขายังไม่เลิกไงการแต่งงานอ่ะ
การแต่งงานเหรอ
คู่แต่งงานอ่ะไปเห็นไหมเห็นไหมดูในโปรไฟล์หน่อยถ้าไม่เห็นจะไปหาสาวใหม่คืนนี้
เห็นอยู่เห็นเป็นรูปการ์ดสีเหลืองๆใช่ไหม
เออเออเนี่ยเอาเอาออกไงวะ
เอาก็ก็กดยกเลิกดิก็กดเอาออกดิ ก็กดเลิกดิกดเลิกไม่ได้เหรอ
มันซ่อนไม่ได้เหรอ
โอ้เป็นไงเหี้ยแต่งงานมึงสมน้ำหน้าควาย
เขา เขาขอเขาขอไม่เกี่ยวผม
ใครขอใครขอ
คนคุยเขาส่งมา
ก็คู่สาธารณะไงมึงมึงกดตรงโปรไฟล์ดิแล้วมึงก็กดอันนั้นน่ะรูปอะไรวะเนี่ยรูปดินสอเนี่ยข้างบนชื่ออะแล้วก็กดอะไรวะความเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ยคู่แต่งงาน ความลับสาธารณะนี่ไง
อ๋ออยู่นี่เองโอ้มาตั้งนานโอ้
คือคือปึกแถวะฮะไอโอมมึงคือปึกแถวะ
ย โอมพี่ชาย ไม่ค่อยได้เบิกไปไหนไม่เคยแต่งงานกับใคร
เออไอปึก
เออจบแล้ว
ไปไปไปกดสี่สี่แรงไหมทำเป็นหาใหม่ทำเป็นหามงหาใหม่เออหล่อมากมั้งณเดชน์มึงอะ
เออไม่เคยหรอกครับ
ไอ้ไอ้ณเดชน์คุคุคุกกี้มิยะ
แต่ แต่ขยันคุย
เออ
นี่ข้างในตัวหนึ่ง
ดาวหนึ่ง
ไม่ข้างกับผมนี่
มึงก็ยิงดิโอ้โหไอเวน
ดาวดาวโอ้ยลืมเอาเปิดจุดมาพี่
โอ้ย
ไม่เห็นอยู่ไหนอยู่นี่เหรอ
เออลุมมันโถมมัน
โอ้ยเหรอ
แลนไวแถบอะหาหน่อย
อืมเจ็บเจ็บ
สู้ๆโอม
อืม โอ้โห มึง
จูโคตรเก่งอะ
เกลียดเองอะ
จูโคตรเก่งอะ
จุกชิบหาย
<laughs> ออกวงเฉย จูโคตร
เออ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 ผมเป็นแบบดวงอภัพลักษณ์
เยสอภัพรักก็มาว่ะเฮ้ยขึ้นแล้วนี่ว่ะ
เอง ผมไปดูดวงมาเขาบอกว่าผมอภัพลักษณ์
ใครดูให้มึงเดี๋ยวกูดูให้
หึ
ใครดูให้มึงเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูดวงให้มึง
หมอโอ้โหโดนนัดเกือบหมด <laughs> โอ้โห สุดยอด
กูดูกูดูให้ไหมกูดูให้ไหมโอมกูดูแม่นนะเว้ย
เอาดิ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงส่งลายมือมึงมา
อยากดูอยู่ เอาจริงเหรอเอาข้างไหนข้างไหน
อืม ฮะ
เอาข้างไหน
ขวาร้ายซ้ายดีอะข้างไหนอะอยากอยากอยากรู้ดีหรือร้ายมึงส่งมาเดี๋ยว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 กูดูให้กูดูเก่งนะเว้ยบอกให้
อ๋อ อ๋องั้นดูทั้งสองมือแล้วกัน
โอ้ไอไอคนโลภมากมึงอะมึงเป็นคนโลภมากนะโอม
เอารู้ด
มึงมึงเป็นคนีจับปลาสองมือโอม
ฮะฮะ
มึงเป็นคนจับปลาสองมือมึงแบบโลภอะอยากดูอะไรก็อยากได้สองอันเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวความรักมึงก็จะล่มสลายเพราะว่ามึงอยากได้สองคนนะ
เออผมคุยทีละคน
เนี่ยกูดูแม่นปะ กูดูโคตรแม่นเลยสัส
ผม ก็ดูเสียคนก็แบบมันก็ต้องดูเดียวก็ดูร้ายป่ะ
ไม่มึงมึงอยากได้ทั้งสองอย่างไงมันก็เลยกลางๆไงมึงก็เลยไม่มีแฟนไงจากที่มีแฟนจะดีหรือว่าไม่มีแฟนจะไม่ดีมึงก็แบบอะไรวะอันนั้นไงมึงอยากได้สองอย่างมันก็เลยกลายเป็นไม่ดีแล้วก็ดี
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นกลางๆกลางๆก็คือมึงจะไม่มีแฟนนั่นเอง
อ๋อก็เป็นคนเดินสายกลาง
อืม เวลาเวลาขับขับรถมึงมึงมึงก็อยู่เลนเลนแบบเส้นเหลืองอะเข้าใจปะสายกลางอะ
ไหนเนาะพี่อยู่บ้านเนาะ
<coughs>
ไม่รู้ น้ำทำเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
ไม่ได้ตึงหรอกบอกเลยไม่ได้ตึงหรอก
จริงไม่ได้ดึงสักตัว
มึงอย่าทำให้มันตึงไอ้โอมเหมือนกางเกงในมึงอะเปลี่ยนยัง
ทำไมอะทำไมอะ
<laughs> ฮะ
ขี้เกียจซักอ่ะขี้เกียจซัก
อ๋อขี้เกียจซักไอ้เหี้ยกางเกงในขึ้นลายสัตว์
ขึ้นเอาขึ้นดิ
โอ้ขึ้นก็ขึ้นดีว่ะเอ๊ะฟังมันครับสาวๆที่กำลังจะไปจีบไอ้โอมนะครับผม
โอ้ย
รวยแต่ไม่ซักกางเกงในก็สาวๆก็ไม่เอานะ
ทำไมครับ
ก็มึงรวยแต่มึงไม่ซักกางเกงในสกปรกโสโครก
ขี้เกียจ อ๋อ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 
ว่าตายนี้จะไหวป่ะโอม
หึไหว
จริงเหรอ
โยกโยกใครโยกใคร
อะไร
โยกใคร
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ใช่โยกพี่ไงไหวอยู่แล้ว
อ่าอยู่กับพี่มาไหวเปล่าไหวเปล่าโอมไหวเปล่า เฮ้ยเกือบตายแล้วน่ะโอ้โห
ไหว รู้จักไหมนี่สายมูฟออน
โอมมูฟออนเนี่ยเย้เท่เขาเท่อะ
ขอบอกเลย
ฉายาเฮียอะไรมึงเนี่ย
เขาเท่ ใช่ นี่ใกล้ได้บัตรเปลี่ยนชื่อแล้วนี่เหลืออีกประมาณสี่สิบสี่หรือเปล่าเล่นกระเป๋าสี่
โอ้ย โอมช่วยพี่ด้วย
ไหนไหนอยู่บ้านเหรออยู่บ้านเหรอโอ้พี่มันอยู่บ้านหมดเลยอ่ะ
นี่ไงข้างกูนี่ไงไอ้วอลสีขาวอะมีระเบิดปะ
ไม่มีพี่ไม่ได้ซื้อเดี๋ยวอ้อมหลัง
ยิงรอบมันก็ได้โอมโอมยิงยิงยิงพื้นก็ได้ยิงพื้นก็ได้ให้มันขึ้นเป้าอะเดี๋ยวให้มันให้มันไปถมมึงเดี๋ยวกูจะบุกละ ให้มันได้งั้นสิน้องน้องบ่าว
ดาวหนึ่ง เออขวามีขวามีพี่มีพี่ขวาขวา
ยิงดิหลังบ้านมึงอะ
ดาวสองดาวสองดาวสอง
สวยบนบ้านบนบ้าน
ขวายิงขวายิงขวายิงหน่อยขวายิงขวา
เฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน โอมเพื่อนโดน
อือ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 บนบ้านอยู่บนบ้านโอ้โดนโถมอ่ะ
จะไหวปะเนี่ยอยู่หลังไอ้วอลน่ะ
ไหวไหวไหวผมไหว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 พี่เอาไหวไหม
โหตายไปดิสัตว์ โอ้อยู่อยู่บนหลังคาโอม
หาไม่เจอ
บนบน <coughs> บนหลังคาบ้านอ่ะบนบนบนเลยมานี่นี่นี่โอมมานี่นี่โอมมาเรามานี่
เจอละ ไม่โดนเย็ดแม่โดน
อ้าวเรียบร้อย
ตายวงโอ้โหเป็นไงครับ
ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวบอกไหว โอมตอนนี้พี่ให้พี่ให้แบกนะแบกแบกเลยนะตอนตอนนี้จะจะอยู่หลังแล้วก็ยิงแบบรอๆเออ
นั่นเหรอโอ้นึกว่าพี่จะแบก
เออไม่แบกไม่แบกตาตานี้ตานี้ให้ให้โชว์ฝีมือไงเดี๋ยวเผื่อแบบสาวๆในช่องแบบเขาเขาชอบไงแล้วก็แบบเฮ้ยพี่โอมมาแบกหนูหน่อยอะไรเงี้ยไป
พี่แบกอะ โอ้จบเลย
<coughs> สู้ๆโอม
โอ้แบกจนหลังจะหักเลย
แน่หลังจะหักแบกสาวนี่แบกแบกอย่างขึ้นอ่ะแบกพี่แบกอย่างลงเนาะ
โอ้ ไม่ขึ้นเลย
จริงเหรอ เป้ง เฮ้ยน่าน่าจะเอาไอ้โมโคมานะอุ้ยอุ้ย
มาแล้ว
อะไรวัดเหรอน้องสาว วัดเหรอ โอ้
อยู่ไหนอยู่ไหนไหนไหน
นึกว่าจะใจนี่เปิดโคโน่ก็ไม่เอานะนี่ยิงเลยยิงเลย
ไหนบ้านเนาะ
เดี๋ยวรอเองสวย เอ
แตก
อโอมให้มันได้อย่างนี้ดิวะสบายว่ะ
โอ
สบายวัน้สบายวันผีสบายวันสบายสบาย โอมบอกว่าโอมบอกว่าถ้าถ้าถ้าเป็นผู้ผู้ชายไม่แบกครับถ้าเป็นผู้หญิงนี่แบกแบกจนแบบขึ้นขึ้นกอเลียสขึ้นแดงขึ้นขึ้นเหลืองขึ้นทุกอย่างอะ ใช่ไหมเขาเรียกว่าแรงแรงอะไรวะแรงแกนเหรอเออแรงแกนแรงแกน
เออไม่ไหว ตกอย่างเดียว
กูไม่ได้เล่นกูไม่ได้เล่นนานช่วงนี้เบื่อละ
ขี้เกียจดันแรงใหญ่อ่ะพี่เมื่อ
อุ้ยอุ้ยโอมโคตรแม่น
บอกแล้ว
โอมพี่หัวแตกขึ้นมาช่วยพี่หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเดี๋ยวพี่คานลงไป
เออไปเร็วเร็วเร็วเพื่อนจิตแตกหมดแล้วนะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายโอ้ไปช่วยเพื่อนดิไปช่วยเพื่อนดิ
โอ้โหแม่งเอ้ยโคโน่
ผมโคตรไก่เลยว่ะไอสัตว์
โอ้โหโคโน่เมื่อกี้เข้าหัวหนึ่งอ่ะนะ มันไม่ได้ตึงซักตัวนี่ แตกพี่นะไม่รอด เขาชุบกันหมดแล้ว
<laughs> เอ้ยกูยิงแม่งดูดิชุบกันหมดเลยอ่ะ
จริงตัวร้าย
ไอซ์ตัวร้ายตัวร้ายจริงเปล่า
<laughs> ทุกคนไม่ต้องกลัว
ไอตัวสีแดงนั้นล้มแล้วเต้นให้ผมหน่อยนะ
โอ้ใช่เหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยแค้นว่ะจัดเลยเพื่อน
เอางั้นเหรอ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
จัดไป
สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ โอ้ไอโอมไก่อีกอะ
โดดมาเล่นเฉยๆว่าจะโดด
โอ้ยเนาะที่ที่มันแอบดีจังวะ
จริง
โอ้ตั้งไอวอไอสัตว์ดูดิ <laughs> ไม่ไหวเลยตอนนี้ไม่ไหวเลย ใครจะไหวก็ไหวครับพี่ไม่ไหวแล้วโอม
ทุกคนอยู่ในความสงบ
พี่ไก่แล้ววะ
อย่าเพิ่งมันเพิ่งวอร์มเครื่องสองเกมเองสองเกมแล้วใจเย็น เฮลมีเฮลมีเฮลมีเสื้อหน่อยเสื้อหน่อยมันมาแล้วมันมาแล้ว แม่งเอ้ยชุบมันไว้ชิบหาย
โอ้ ดูมันเล่นดิโอม อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างในข้างในข้างใน
ดาวหนึ่ง
นั่นแหละ
ดาวสอง โอม
ข้างในสามข้างในสามโอ้ยผมตายแล้ว โดนระเบิดตาย สวยพี่ซ้ำเลย
ครับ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 พี่ชายครับ
มันไปแล้วนะมันไปแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วไป
มาครับ
ไป
ชกเพื่อน
หัวคาบุกิ
ยังไงนะ
ไม่ให้ชุบหรอก ไม่ให้ชุบหรอก
สวยพี่ แจ็คพุด
ล้างบางครับผม
อ่าสวยเดี๋ยวเสียชื่อหมด
ตัวเดียวโอมตัวเดียวสู้ๆอ่ะ สองหนึ่งไม่ไหวก็เกินไปสองหนึ่งอ่ะไปดิพวกเองอ่ะ
เอาดีเอาดีเอาดี เก็บซีเก็บซีโอมตายแล้ว เนี่ยตัวเนี้ยมันโยนระเบิดใส่ผม
มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ผมหลบไม่ได้ ไม่ได้เก่งเลยตัวนี้นะบอกเลย ไอ้หมัดมังกรนะเก่งกว่าไอ้นี่ไม่เก่ง
อยู่ไหนวะ
โอ้วงบีบแม่เป็นใจเลย
มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับ โอ้ไม่ใจว่ะมันมันแอบมาเลย
ก็คือ
มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ แอบแบบกลัวจัดอะ
เหลือเดือนสิบเอ็ด
<laughs> มันไม่ใจ สัตว์เอ้ยโอมไม่ไหวแล้วบ้างดี จริงๆถ้าพี่จะเอาแบบบุกไปก็ได้นะแต่แบบไม่อยากเสี่ยงว่ะถ้าไปมันไม่ได้สวนเลยอ่ะมันมันเป็นลูกซองไงพี่เป็นปืนชาร์จ
ใช่
เอ้ยอยากแล้วโอมยากแล้วตอนนี้ยากแล้ว ฆ่าสักตัวหนึ่งก็ได้อะฆ่าสักตัวหนึ่งก็ได้เพื่อนๆแม่งเก็บล่อไว้เหลือสี่ตัวไม่ไม่ต้องเผื่อแผงก็ได้ ล้มไหมล้มไหมโอมล้มไหม
ดาวหนึ่ง
หลังมึงอะโอม เฮ้ย
อุ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ยิงยิงโคไว้อยู่ สวย
ดาวสอง
เฮ้ยพี่พี่พี่จับสไนไม่นิ่งว่ะมือพี่สั่นว่ะ
พี่พี่ข้างหน้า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 ยิงยิง
แป๊บนึงมือพี่สั่นมือพี่สั่นไม่ไหวไม่ไหว
ยิงมาแล้วยิงมาแล้วเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิง
เฮ้ยมือสั่นจริงนะเนี่ยโอมมือพี่สั่นว่ะพี่โลก
ดาวสาม ใจเย็นใจเย็น อู้แม่งเอ้ยโคโน่อีกแล้ว
สวยเฮียโดนเม็ดเดียวไอสัตว์มือมือสั่นชิบหายเลย
เออสวยสวย โอ้เก็บเก็บสี่โชว์พี่ชายแล้วเมื่อกี้
โอ้ยสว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 ยเก่ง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  ไอเวนมือสั่นชิบหายแม่งสไนแม่งยิงไม่ได้เลยเมื่อกี้ อย่างโลกอ่ะ
เออจบแล้ว พี่เชื่อไหมเนี่ยหกสิบกล่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาระเบิดไปเอาระเบิดไปเอาระเบิดไปเอาไอ้วอลไปเอาระเบิดไปให้หมดกูไม่ใช้กูไม่ใช้
ได้ปืนเนี้ย ยอม เอาไป ขอแค่ระเบิดก็พอ
ปลายปลายันปลายันลูกมันบวชเนอะ
เอาห้าลูกเลยนะ
เฮ้ยเข้าหัวว่ะอุ้ม
Cinemus คือน้ำมอเตอร์ปรายุ
อุ้มไฮไลท์ไอ้สัตว์ไฮไลท์เม็ดเดียวเข้าหัวพองตาย
สวยสวยสวย
ตายตายตาย
ดาวดาว
สวยสวยสวยอีกตัวหนึ่งอยู่อยู่อยู่ตรงฟ้าอยู่ตรงฟ้า ตู้คอนเทนเนอร์สีเทาข้างหน้าสองตัวระวังสวย
แตก
สวยอุ้ยกูได้ไฮไลท์ด้วยว่ะโอมพี่ได้ไฮไลท์ว่ะโคตรฟุก
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
บุ้มอ่ะเม็ดเดียวเข้าหัวโอ้โหโคตรเทพ เฮ้ยไม่ไม่ไปดักกันหรอเฮ้ยอยู่อยู่นี่เดี๋ยวตายหากันหมดแล้ว
อยู่บ้านหมดเลย
บุกแล้วนะมันบุกแล้วนะ
อยู่บ้านอ่ะ
โอมอยู่ไหนโอม
ไม่เห็นพี่พี่ขวา ขวาไม่เห็นขวาไม่เห็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรเยอะโคตรเยอะโอมโคตรเยอะ
อยู่บ้านหมดเลยเหรอ
ระระวังมันเข้าหลังรู้สึกว่ามามาซ้ายเอ้ยโอมหลังหลังเข้าโอมโอมหลังเข้าไอไอฟันยิ้มไอฟันยิ้มข้างหลัง
โอเคโอเค นักเตะเนี่ย โอ้ยไปไวมากดาวไหมดาวไหมอ๋อ
เชี่ย กูเอา Barrett ชาร์จโอม
แจ๋วบ้านแอลบ้านแอลบ้านแอลเพื่อนเพื่อนดาวเพื่อนดาวบนบ้าน
โอเคโอเค เฮ้ยมีมีมียาเปล่ามียาเปล่าสมนี่มียาเปล่าเก็บไปหรอ
นี่นี่นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ยายายเอาเป็น
อยู่ในบ้านหมดจริงอ่ะ
เฮ้ยชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอมโอมใจเย็นโอมใจเย็น นั่น
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเบียดกูดิเฮ้ย
ดาว
คิดได้นะอยู่ข้างใน
เฮ้ยระเบิด สวย สัตว์ค้าง เฮ้ย ปาระเบิดหิมะแล้วค้างเฉย
เรียบร้อย
ฟรีฟายมี bug ครับผมท่านผู้ชมฟรีฟายมี
โอเคยัง
bug ครับ สวยว่าไอ้เชี่ยปาระเบิดหิมะแล้วเกมค้างเฉยโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมมาไม่รู้ว่าวันนี้ท่านผู้ชมจะได้ความสนุกเฮฮากันเปล่านะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่น
<laughs> บักอีก
ฟรีฟาย มานานเนาะอยากเล่น ฟรีฟาย ให้ท่านผู้ชมดูบ้างนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยและกดกระดิ่ง
โอ้ค่าสินเฉย
กิ้งกองกิ้งกองให้กันด้วยครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปกับ อี พี ที่เจ็ดอ่าที่กำลังจะมานี้รู้สึกว่าจะเด็ดมากๆนะผมผมรู้สึกว่าจะเด็ดเด็ดมาก ผมว่าไม่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนอะ
ฮัลโหล
โอเคนี่ไว้แค่นี้แหละเกริ่นไว้คร่าวๆนะผมอย่าลืมนะเจอกันในคลิปต่อไป See ya.
Biatch, I am not a psycho.